ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ วันนี้ผมก็ ขออนุญาตพูดกลางนะครับวันนี้ผมก็ มีความตั้งใจจะ มาที่มัสยิดกลางนะก็ เป้าหมายหลักก็คือมาออกกำลังกายนะแล้วก็อยากจะมา อยากจะมาดูสถานที่ฝัง หลุมฝังศพของ ท่าน อดีตจุฬาราชมนตรีนะท่านอาซิสพิทักษ์คุมพลนะครับ ก็ อยู่ด้านหลังผมนี่ครับนี่ก็เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ นี่คือด้านหน้ามัสยิดนะครับแล้วก็นี่คือด้านหลังนะ วันนี้ก็ไม่รู้เป็นวันที่2หรือที่3ผมก็ไม่ได้แน่ใจนะแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีคนมาญาติหรือว่าเป็นพวก เจ้าหน้าที่เขายังมาตกแต่งหลุมอยู่นะผมคงไม่ได้เข้าไปคงไม่เข้าไปเยอะ คิดว่าคงไม่นั่นนะ แต่ที่ผมมาก็คือ ก็มีเจตนานะอยากจะมาชี้แจงเพื่อนๆทราบนะว่า จริงๆเนี่ยคือหลุมศพนี่คือการที่ฝังนี่จริงๆ ก็คือเป็นการให้เกียรตินะ ให้เกียรติแด่ท่านอดีตท่านจุฬาราชมนตรีนะ ท่านอาซิสนะแต่ว่า ถ้าเราในฐานะพี่น้องมุสลิมเราก็ คือว่าการมาเยี่ยมก็คือมาเยี่ยมเพื่อ ขอดุอาให้ท่านนะให้พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์นี่ ประทาน ความเมตตาให้แก่ท่านได้แต่ว่านะแต่ว่าไม่ได้มีการเขาเรียกว่า ไม่มีการที่ว่าเราจะไปขอ หรือไปขอ ต่อท่านกับท่านอดีตจุฬาหมายถึงว่า เราไม่ได้สักการะโดยการเคารพแบบว่าไปขอพรจาก สถานที่แห่งนี้นะเข้าใจไหมอธิบายว่าคือ ไม่ได้เป็นสถานที่เขาเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะผมอธิบายอย่างนี้นะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องที่เป็นมุสลิมหรือว่าพี่น้องขอโทษนะพี่น้องที่เป็นไทยพุทธแล้วก็ พี่น้องบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าที่จริงแล้วสถานที่ฝังศพนี่ เป็น ที่นี่จริงๆมันไม่ได้เป็นที่ฝังศพนะแต่ว่าคือเขาเป็นก็เรียกว่าเป็นการให้เกียรติท่านจุฬานะ แต่ว่าคือการมาเยี่ยมนี่ก็คือเราก็แค่มาเป็นการมาอาจจะ เรามาขอพรให้ท่านได้ว่าให้พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์นี่โปรดอัลลอฮ์คือโปรดอภัยประทานความเมตตาความก็เรียกว่า ประทานอภัยให้แก่ท่านอดีตท่านศาสดาได้แต่ว่า มาเยี่ยมมาก็เรียกมาเยี่ยมเฉยๆนะแต่ว่าไม่ได้เป็นการเคารพสักการะอะไรนะเข้าใจไหม คือผมอยากจะมาอธิบายอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเกิดความเข้าใจผิดกันนะเพราะว่า ผมก็มีความเป็นห่วงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ความเข้าใจ เดี๋ยวมันเกิดการคลาดเคลื่อนกันนะเพราะว่า อยากจะมาชี้แจงให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะเพราะว่า บางคนเป็นคนต่างศาสนิกอาจจะเข้าใจผิดว่า สถานที่เป็นที่ต้องเข้ามากราบไหว้ปาธูปปาดอกไม้มาตั้งกราบไหว้ไม่ได้นะครับไม่มีการอนุญาตนะหมายถึงว่าไม่มีการอนุญาตหลังจากนี้นะแต่ว่าตอนนี้คือก็อาจจะมีก็เรียกว่า เป็นพระราชทานเป็นพวงหรีดอะไรของเจ้านายชั้นสูงนะ โอเคนะครับก็อธิบายเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะผมเองผมก็ไม่ได้เป็นนักเรียนศาสนาจะอธิบายไงนะผมก็เรียนช่างเป็นนายช่างแค่นั้นนะเป็นคือผมก็ไม่ได้เรียนทางศาสนามาโดยตรงนะแต่ก็คืออยากอธิบายเพื่อนๆได้รู้นะครับในชมมัสยิดนะ โอ้ก็โอเคนะแต่ว่าตอนนี้ฝนพรำๆหน่อยแต่คิดว่าเดี๋ยวสัก พักคงจะแล้งแต่ผมคงจะเดินสักหน่อยนะออกกำลังกายหน่อยมาแล้วก็ อย่าเสียเที่ยวนะครับ โอเคนะครับผมฝากไว้ก่อนนะเพราะว่า ก็อยากจะชี้แจงจริงๆนะผมมาแล้วก็มีเจตนาอย่างนั้นนะ ให้เราผู้ที่ผ่านเข้ามาในบริเวณนี้ คืออาจจะมาเที่ยวชมถ่ายรูปไปก็ให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับตอนนี้นะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์